โอเคครับผมครับพี่โค้ดครับอยู่ในเกม บู Roblox ใน map Blue Lock นั่นเองวันนี้จะมารีวิว YUKIMIYA ปรับใหม่นั่นเอง ก็ยังอยู่ใน อะไรนะ mythic นั่นเอง โอเค ไปดูท่ากัน ก็คือถ้าเตะไม่มี passive ก็คือเตะเหมือนเดิม เตะตรงเหมือนเดิมนั่นเอง ส่วนท่าแรกเป็นท่าดึงกลับหลัง แล้วพุ่งขึ้นหน้า ท่าสองเป็นท่าวีเตะ ท่าระยะประชิด ท่าสามเป็นท่า B แบบเป็นท่ายิงนั่นเอง ไม่เสีย stamina นะ โอเค อันนี้คือท่ายิง ยิงอีกรอบ ต้องมีบอลหมดเลยนะ ลองดูว่าถ้าโอเคใช่ ถ้าเตะไปนี่มันจะสดชน ใช่ โอเค ต่อไปก็จะเป็น อันติแต่ละหนึ่ง มาอีกอันนี้บ้าง ปึ๊บ ที YUKIMIYA แต่ ใช้ ลิด ไม่แปะ ก็ ปรับ เอ้า อันติหาย โอเค มาดูอันติกัน ก็จะเป็นของตอนในมังงะก็คือ เขาที่บอกว่าจะไม่สามารถเล่นบอลได้แล้วนั่นเอง โอเค ดูท่าแรกกัน
サッカーの基本はワンオンワン。ここに持ち込めば俺は日本最強って自負して。
โอเค ก็จะเป็น อ๋อ ท่า V อ่ะ
見えた。俺のベストシュートコースが
เป็นท่ายิง
極限のシュート。ゴールインタイム。
นั่นเอง ส่วนท่า B ก็ ท่ายิงปกติ นี่อีกแล้ว
見えた。俺のベストシュートコースが。極限のシュート。
ยิง
降臨タイム。
มันยิงติดพื้นแฮะ โอเคและถ้าอีกรอบ
サッカーの基本はワンオンワン。ここに持ち込む。俺は日本最強って自負して。
ก็เป็นท่าเลี้ยงอะนะ ฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นจริงกัน อันนี้จะไม่มีการตัดเด็ดขาด เฮ้ยเปิดมายิงเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห บอกกับเพื่อนส่งก่อน สุดพอ เฮ้ยมีคนไทยแน่เลย ผิดฝั่งเปล่า อือหือ ปั๊บ เฮ้ย ส่ง เอ้ย รู้สึกประตูจะเก่งขึ้นนะเฮ้ย
今、世界で一番熱いのは俺だ。
นางงีเลยเหรอ
この熱だ。この解禁だ。
โอ้โห เรียกออกมาเลยเหรอ ดอนโลเรนโซเหรอ เก็บมันเก็บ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 ไม่ได้เก็บเก็บเก็บซะ เออ ยืนอะไรกันหมดเลยวะเนี่ย เฮ้ย ชนะแล้ว อีกตาหนึ่งก็กัน กองหน้ากองหน้ากองหน้า เออ สวยกองหน้า เฮ้ย <laughs> แจกอีโมดฟรีว่ะ ซ้ำว่ะ เออโอ้ ตามมาให้ทันกันโอ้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  เรียบร้อยเข้าเลย เฮ้ย ยิง เออ เอาไม่เล่นหรอ เฮ้ย เก็บบอลซะ
ナイス。
เฮ้ย ได้ตีแล้วเหรอ
見つけたぞ。勝利の勝利の。
นั่นลีลา แย่งสิ ว้าว ชนะแล้ว เอ้ย ใช้อันนั้นดิมันวิ่งเร็วไม่ใช่เหรอ เออ จบ โอเคครับและคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย คลิปนี้อาจจะสั้นนะครับ